วันนี้พี่ตารวบรวมไอเทมที่มีแล้วชีวิตดี approve โดยพี่ตามีวัยรุ่นวัยใจ Gen Z เขาจะชอบถ่ายกล้องหลัง ศูนย์จุดห้า เปิดแฟลชมันต้องมาแม่ ล่าสุดดิฉันได้เจอ gadget นี้นะคะ ที่ทำให้ฟันและชีวิตของฉันดีขึ้นแบบล้านเปอร์เซ็นต์น้อง U Smile ว าย สิบ Pro ถ้าเราแปรงแรงไปเขาจะมีเซ็นเซอร์สีแดงเตือนเลยว่าอุ๊บอย่าแรงเกินแม่อย่าแรงเกิน แล้วก็ชาร์จไปเลย สาม เครื่องดิแม่ love ผมแห้งเร็วและผมไม่ค่อยแห้งอะยังไงนะ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ตาไปอีกแล้วจ้า มารวบรวมไอเทม แต่วันนี้เราจะไม่ใช่เป็นไอเทม beauty ฮ่าเราสามารถมีชีวิตมิติอื่นที่ไม่ใช่ beauty ได้ด้วยหรอ ได้จ้ะ วันนี้พี่ตารวบรวมไอเทมที่มีแล้วชีวิตดี approve โดยพี่ตาลองแล้วใช้แล้วแล้วอยากบอกต่อ มีทั้งเรื่อง beauty ด้วย มีทั้งเรื่องแบบการใช้ชีวิตด้วย รวมๆกันมาหวังว่าจะโดนป้ายยาไม่หนึ่งก็สองก็สามก็สี่ก็ห้าก็หกก็เจ็ดก็แปดอ๋อจริงๆมีห้าชิ้นจ้ะเออแต่ก่อนอื่นเราอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้พี่ตาด้วยนะจ๊ะ และถ้าใครติดตามพี่ตามานานอยากจะเจอพี่ตาตัวจริงตัวเป็นๆเดินได้ดิ้นได้พูดได้ตอบโต้ได้อย่าลืมไปเจอพี่ตาที่งานฟูมีเฟสนะคะวันที่แปดและเก้ามิถุนายนนะคะก็จะเป็นงานที่รวมอินฟูคับคั่งทั่วฟ้าเมืองไทยเยอะมากรวมถึงพี่ตาด้วยไปเจอกันได้นะจ๊ะทุกคนดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยมาไอเทมที่มีแล้วรู้สึกว่ามันดีชีวิตดีขึ้นมันสะดวกรู้งี้มีตั้งนานแล้วชิ้นแรกของพี่ตาก็คือกระจกน้อยติดหลังมือถือจ้าคือเห็นเขาขายกันใน TikTok แล้วก็เลยลองซื้อมาเพราะว่าช่วงหลังๆนี้วัยรุ่นวัยใจ Gen Z เขาจะชอบถ่ายกล้องหลัง ศูนย์จุดห้า เปิดแฟลชมันต้องมาแม่ แล้วคนผู้เฒ่าผู้แก่อย่างเราเนาะ Gen Y อย่างเราตามไม่ค่อยทันกดก็กดผิดผิดผิดถูกถูกถ่ายติดไม่ติดโดนไม่โดนไม่รู้ก็เลยไปซื้อเป็นกระจกเล็กๆตรงนี้มาเอามาติดหน้าตาใจคล้ายๆกระจกส่องตรงเวลาเราขับรถเข้าซอยตรงมุมมันจะมีกระจกตรงนี้อยู่ตรงมุมซอยใช่ไหมน้องก๊อฟเวลาเราเข้าซอยเล็กๆมันจะมีกระจกแบบนี้ตรงมุมเอาไว้ส่องว่าอีกมุมนึงมีรถมาหรือเปล่าจะคล้ายๆกันตัวนี้เวลาเราถ่ายกล้องหลัง ศูนย์จุดห้า หรือจะ ศูนย์ อะไรก็ตามเราสามารถส่องได้เลยว่าอ่าฉันอยู่ในกระจกเท่ากับฉันอยู่ในเฟรมตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะคะว่ามันเชื่อได้จริงหรอเพราะว่าเลนส์กล้องมันอยู่ตรงนี้แต่กระจกมันอยู่ตรงนี้แต่จากการใช้งานของพี่ตาแล้วมันเชื่อถือได้อ่าเป็นของราคาหลักสิบที่แบบทำให้การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ศูนย์จุดห้า กล้องหลังของเราเป๊ะปังเพราะบางครั้งชีวิตติดคอนเทนต์เหตุการณ์นั้นคำพูดนั้นมันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวถ้าเรา snap ถ้าเราถ่ายไว้ไม่ทันมันจะไม่ได้คอนเทนต์เราก็เลยต้องมีกระจกนี้เพื่อให้ชัวร์ว่าโอเคฉันไม่หลุดเฟรมฉันถ่ายรูปกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่หลุดเฟรมอันนี้เลิศค่ะพี่ตาได้มาจากตอกตอกเอ อแต่ทีนี้ข้อเสียนิดนึงเขาจะมีความนูนๆออกมามันจะเป็นแบบเหมือนเป็นจานอะนูนๆไอ้ตรงนูนๆเนี่ยก็จะโดนขีดข่วนง่ายนิดนึงของพี่ตาก็เป็นด้านๆข่วนๆไปแล้วแต่ไม่เป็นไรต่อให้มันเป็นด้านๆไปนิดหน่อยมันก็ยังส่องเห็นหน้าเราเราไม่ได้จะเอากระจกนี้ส่องสำหรับบีบสิวเอาแค่ว่าเห็นภาพรวมว่าเราไม่ตกเฟรมก็ถือโอเค
ทำไงรู้ป่ะไม่ให้เป็น
ทำไงคะ
มีกระเป๋าเก็บดิ
เฮ้ยเปิดกระดุมอย่างนี้แล้วก็ใส่มือถือแนวนอนแล้วก็เก็บคุณ Gen Y พี่เมย์อันนั้นกระเป๋าใส่เพจเจอร์หรือเปล่าอันนี้เราพูดถึงเด็ก Gen Z อายุยี่สิบต้นๆพี่เมย์
ก็จะได้ไม่เป็นรอย
อ๋อรู้ไหมทำยังไงให้ไม่เป็นรอยคุณก็ใช้เคสแบบที่อย่างงี้เดะแล้วเวลาคุณถ่ายรูปนะเวลาถ่ายรูปตัวเองไม่อะไรคุณก็ถือมือถืออย่างงี้เดะโอ้โหดูรู้เลยว่าเราไม่ใช่ Gen Z ฉันจะ demonstration ให้ทุกคนดูนะคะนี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงบางทีเนาะคน Gen Y ไม่รู้เรื่องกูไปกดปิดหน้าจอกดกึกกึกกึกว่าทำไมไม่มีรูปวะอ๋อกดผิด <laughs> ฉันจะให้พวกเธอเป็นพยานเลยนะว่ามันได้จริง แหมเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่นี่เขารู้เลยว่าออฟฟิศเราเนี่ยมีถังขยะ ว่าเราถ่ายเลนวายนะคะพี่ตาก็ถ่ายงานนั่งข้างๆถังขยะเลยเผื่อว่าใช้ทิชชู่แล้วก็โยนทิ้งได้เลยนะคะโป๊เลย <laughs> ตัวต่อมาเป็นตัวที่ได้ลองช่วงนี้แล้วรู้สึกประทับจิตประทับใจล่าสุดดิฉันได้เจอ gadget นี้นะคะที่ทำให้ฟันและชีวิตของฉันดีขึ้นแบบล้านเปอร์เซ็นต์น้อง U-Smile ว าย สิบ Pro ตัวเนี้ยเป็นยิ่งกว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าที่เคยใช้มาเพราะเขาไม่ใช่แค่แปรงอัตโนมัติอย่างเดียวเขายังมีคลื่นความถี่ สามหมื่นแปดพัน ครั้งต่อนาทีแก มันก็เลยช่วยกำจัดคราบพลักได้อย่างมีประสิทธิภาพมากทีนี้บางคนอาจจะกังวลว่าใช้แปรงแบบนี้มันจะแรงหรือเปล่าตัวนี้ฉลาดมากถ้าเราแปรงแรงไปเขาจะมีเซ็นเซอร์สีแดงเตือนเลยว่าอุ๊บอย่าแรงเกินแม่อย่าแรงเกินเออเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรช็อตเลยให้เรา ไม่ใช่ว่าช็อตแบบอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่าช็อตที่เป็นภาษาอ่าสแลงอะค่ะ
ดับมัน
เออดับม่านดับม่านเป็นตัวดับม่านเออเออเดี๋ยวคอฟันสึกเดี๋ยวแก่ไปรู้เลยเออก็จะลดปัญหาทั้งเหงือกร่นแล้วก็เลือดออกระหว่างแปรงฟันอีกด้วยตัวนี้เขาจะมีทั้งหมดสี่โหมดแม่โหมดที่ตาใช้เนี่ยจะเป็น smart mode แล้วเขาจะมีตัวจับเวลาเขาจะจับเวลาในการแปรงฟัน สองถึงสี่ นาทีเลยเราไม่ต้องคอยนับในใจอีกต่อไปแล้วเหมือนเวลาเราไปหาหมอแล้วหมอบอก
ต้องนับนะหนูจะต้องแปรงฟันให้ถึงต้องแปรงฟันห้ามนานเกิน
ตัวนี้พอครบสามสิบวิเขาก็จะสั่นเราก็จะรู้แล้วว่าอะสามสิบและอะหกสิบและว่าเราแปรงฟันได้ถึงหรือครบตามเวลาที่ควรหรือไม่แล้วน้องคนนี้มีความฉลาดมากหลังแปรงเสร็จชีจะมี report ให้เราดูว่าเราแปรงฟันได้ดีหรือไม่ดีนางจะขึ้นเป็นรูปปากมาเลยจ้ะว่าหล่อนแปรงสะอาด clean มากก็จะเป็นฟันสะอาดสะอาดหรือว่าแบบหล่อนแปรงตรงนี้สะอาดแต่ว่าบางจุดไม่สะอาดนางมีฟ้องนะจ๊ะ ขึ้นเป็นรูปมาเลยฉันก็ว้าวซ่าฉัน miss จุดนี้ไปเหรออ่ะได้ฉันจะได้เติมเข้าไปมีบอกว่าเราแปรงไปแล้วกี่นาทีดีไม่ดีกี่เปอร์เซ็นต์โอ้ยจอแสดงผลเล็กแค่นี้แต่พูดเก่งช่างพูดช่างคุยมากและเขายังสามารถแจ้งเตือนคราบพลักที่หลงเหลืออีกนะทำให้เราสามารถแปรงฟันได้แบบครบทุกซี่สะอาดครบถ้วนสุดๆและถ้าใครกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้ปลอดภัยมากๆกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ชาร์จทีเดียวยาวหกเดือนลืมไปเลยทำที่ชาร์จหายไปเลยบอกเลยสายเสยทำหายเลย แต่อย่าทำหายเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวหกเดือนมาได้ชาร์จอีกทีเนี่ยดิฉันจะอยู่บ้านหรือไปต่างจังหวัดต่างประเทศดิฉันก็พกพาชีไปด้วยให้มันเล็กลงอย่างนี้ได้นะคะใส่กระโปรงกระเป๋าเล็กๆได้แล้วดิฉันก็ป้ายยาคนรอบตัวไปทั่วถ้าคุณคิดว่าคุณแปรงฟันสะอาดแล้วคุณมาเจอตัวนี้มันสะอาดได้อีกเพราะดิฉันก็เป็นคนที่คิดว่าสะอาดแล้วมาเจอตัวนี้ว้าวซ่ามากแม่ตัวต่อมาตัวเนี้ยฉันเพิ่งค้นพบมาช่วงเดือนนี้แล้วหลังจากที่ซื้อหนึ่งอันดิฉันก็ซื้อมาเต็มแล้วเสียบทั่วบ้านก็คือสายชาร์จแบบสามหัวจ้าความนวัตกรรมหาทำสายชาร์จมันมีไปเรื่อยไปทั่วสามารถเปลี่ยนหัวหรืออะไรได้ดิฉันได้ลองใช้แบบที่เปลี่ยนหัวแล้วก็รู้สึกว่าเก๋ดีแต่ทีนี้ถ้าเราใช้แบบเปลี่ยนหัวเนี่ยเราก็จะใช้ได้แค่หนึ่ง device ต่อการใช้แต่ถ้าเรามีสามหัวเราก็ชาร์จไปเลยสามเครื่องดิแม่อันหนึ่งก็ชาร์จ iPhone อันหนึ่งก็ชาร์จ Android อันหนึ่งก็ชาร์จ power bank ไปเลยดิแม่แล้วไม่พอน้องคนนี้ ยืดหดได้แกเหมือนโยโย่ไหมน่ารักมากฉันส่องในร้านในแอปส้มและมีหลายร้านขายแต่ว่าความยาวสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรมีบางร้านอาจจะเต็มที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรไอ้ตาอยากให้ยาวได้มากกว่านี้เพราะว่าแค่เมตรกว่าๆบางทีมันยังยาวไม่ถึงใจดิฉันเป็นมนุษย์ที่เดินไปทั่วไปไปแท่อะไรเงี้ยแต่ภาพรวมของการใช้งานไอ้ตาชอบมากรู้สึกว่าการที่มีสามหัวเราไม่ต้องดูแล้วว่า
เฮ้ยสายนี้หัวอะไรวะ mini ยู เอส บี เอ้ยใช้ไม่ได้ต้องใช้ ยู เอส บี ซี ต้องต้องใช้ Lightning
ฉันก็มีเลยทั้ง mini ยู เอส บี ทั้ง ยู เอส บี ซี ทั้ง Lightning สามอันไปเลยแม่ชาร์จทีเดียวนะคะแต่ทีเนี้ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบที่ยืดหดได้แต่เวลาเขาหดมาปุ๊บมันก็ยังไม่ได้เล็กมากแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความที่เราได้สามหัวมันก็จะชาร์จได้เยอะสำหรับคนที่อุปกรณ์อุปกรณ์เจ้าแม่ gadget อย่างดิฉันเนี่ยก็จะเหมาะแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอาจจะซื้อมาเป็นแบบชาร์จเร็วถูกใจมากเพราะชีวิตฉันต้องชาร์จเยอะทั้งกล้องทั้ง power bank ทั้งมือถือเป็นคนติดมือถืออีกถูกใจจึงใจถ้าใครมองหาอะไรที่ชาร์จได้หลายๆหัวและเร็วตัวนี้เลยจ้ะและสีน่ารักมากมีสีชมพูด้วยมีสีฟ้าด้วยบางร้านอาจจะหน้าตาต่างๆกันไปแต่ก็จะประมาณนี้แนะนำสุดๆค่ะตอนนี้ที่บ้านฉันอะมีทุกจุดบอกเลยอยากชาร์จเลยชาร์จจ้ะนี่ ตัวต่อมาเป็นตัวที่ไม่นึกเลยว่าจะเข้ามาอยู่ในใจพี่ตาได้ เพราะพี่ตาเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไดร์เป่าผมแบบตั้งพื้นมาตลอด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปีมานี้ แต่ล่าสุดพี่ตาไปตำตัวนี้มา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไปอีเวนต์เขาแล้วโดนเขาป้ายยา แล้วมันฟังดูแบบน่าใช้มาก ก็เลยซื้อเลย เพราะเขาบอกว่าถ้าซื้อในงานไม่ได้ส่วนลด <laughs> เราได้กระเป๋า box set กระเป๋าสวยก็เลยซื้อเป็นไดร์เป่าผม Panasonic จ้า รุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาจะมี Nano E Moisture Plus ฟังดูเหมือนขาย แต่ว่าอันเนี้ยฟังมาจริงๆ แล้วก็เข้าไปดูที่แบบการทดสอบทดลองของเขามันว้าวซ่ามาก
คือเขาอะนอกจากเป่าผมได้แรงได้แห้งได้ได้เร็ว น้ำหนักเบา แบบวัสดุดีแล้วอะไอตัว Nano E Moisture Plus อะมันเป็นแบบเป็นตัวที่มันจะอยู่รูตรงนี้ใกล้ใกล้ๆตัวที่แบบปล่อยลมออกมาตรงนี้คือตัวที่ปล่อย Nano E Moisture Plus มันจะปล่อยความชื้นที่มีแบบขนาดมันจะเล็กจิ๋วมาก จิ๋วที่ตาเรามองไม่เห็น
มันจะปล่อยความชื้นออกมาแล้วความชื้นนั้นเนี่ยมันจะมาโดนผมเราโดนผิวเราให้ผิวเราไม่แห้งผมเราไม่แห้งเพราะทุกๆครั้งที่เราเป่าผมหรือว่าโดนหรือแม้กระทั่งผิวที่โดนลมแรงๆอ่ะมันก็จะชะเอาความชุ่มชื้นของผิวของผมออกไปตัวนี้มันก็จะไปเติมความชุ่มชื้นทำให้ทุกๆครั้งที่เราเป่าผมผมชุ่มชื้นขึ้นแล้วหลังจากซื้อมารู้สึกว่ามัน feel มัน feel มากหลังเป่าแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผมมันไม่แห้งๆไม่เป็นกระด้างกระด้างเนาะอาจจะเป็นความรู้สึกเองหรือเปล่าแต่แต่รู้สึกว่ามันรับรู้ได้จริงๆและอีกอย่างหนึ่งที่ตาชอบก็คือน้องเขาฉลาดมากที่ฉันชอบอะไรที่แบบ gadget อะไรที่มันฉลาดฉลาดที่ช่วยเราคิดอะที่มีแบบ เอ ไอ เซนเซอร์อะไรเงี้ยตัวนี้ชีก็มีเซนเซอร์ชีจะมีโหมดลมร้อนสลับลมเย็นแต่เขามีเซนเซอร์ที่ช่วยคิดว่าห้องที่เราอยู่ตอนนี้ร้อนเกินไปไหมห้องที่เราอยู่ตอนนี้เย็นเกินไปไหมลมร้อนที่ควรจะออกมามันจะออกมาประมาณไหนดีให้มันไม่ร้อนหนังศีรษะเราจนเกินไปและไม่ทำให้เรารู้สึกร้อนกายจนเกินไปเลิศมากชอบมากพอได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่า love ผมแห้งเร็วและผมไม่ค่อยแห้งอะยังไงนะผมที่สระเนี่ยมันหายเปียกเร็วและผมไม่ค่อยแห้งกรอบเอออย่างนี้เข้าใจไหมแล้วเขาก็จะมีโหมด scalp คือโหมดหนังศีรษะจำไม่ได้แล้ววันนั้นไปอีเวนต์เขาพูดอยู่ตอนนั้นจำได้วันนี้จำไม่ได้แล้วแต่โหมด skin เนี่ยก็เลิศเขาบอกว่าสามารถใช้โหมด skin ได้มันจะเป็นลมที่มันไม่ร้อนเป็นลมเย็นๆเป่าออกมาเราสามารถใช้เป่าเวลาที่เราลง skincare หลาย layer แล้วมันไม่แห้งสักทีแล้วคนอาจจะรู้สึกว่าเอาไดร์เป่าผมมาเป่ามันได้เหรอวะมันจะร้อนผิวมันจะแห้งไม่ตัวเนี้ยมันจะไม่ร้อนแล้วมันจะเติม Nano E Moisture Plus เข้าไปอีกต้องพูดให้ครบด้วยนะเพราะว่าถ้า Nano E เฉยๆมันคือเป็นเทคโนโลยีที่ก่อนหน้านี้แต่ปัจจุบันรุ่นตัวนี้เป็น Nano E Moisture Plus จ้ะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ดิฉันใช้เวลาลง skincare เยอะๆแล้วเวลาอยู่ในห้องน้ำอ่ะมันจะอบๆเข้าใจปะมันจะแบบกูจะทาอันชั้นต่อไปได้ยังเนี่ยแต่อันนี้มันยังไม่ซึมเลยดิฉันก็ได้เลยหน้าผิวผมตัวเนี้ยจบแต่ราคาก็จึ้งอยู่นะแม่ก็ก็ฉ่ำอยู่ก็แบบสิบแบงค์เทาอะถ้าไม่ดีก็ก็สาบแต่ว่าปรากฏว่าดี love เลิศและตัวสุดท้ายตัวเนี้ย peak มากแม่คือน้องน้ำเต้าทองจ้า Gadget ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะเราเรียกว่าเป็น gadget ป่ะ อันนี้เป็น item ที่ได้มาจากคุณผู้จัดการของไอตา คือพี่เขาไปไหว้พระที่ฮ่องกงมา แล้วเขาก็บูชามาให้แล้วบอก
น้องไอตาอันนี้นะพี่ได้มาจากฮ่องกงเลยนะพี่ไปทำพิธีเนาะแล้วเนี่ยก็ผ่านการทำพิธีด้วยเอาให้น้องไอตาวางไว้ที่โต๊ะทำงานเลิศมาก
เออเราก็อ่ะผู้ใหญ่ให้เราก็ให้มานะคะ แต่ต้องขอบอกกันนะคะว่า gadget ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรที่สามารถวัดผลได้ แต่เป็น gadget ที่ต้องใช้ความเชื่อนิดนึง <laughs> ถ้าเราเชื่อว่ามันดี มันก็ดีอะเอางี้นะ เราต้องแบบรู้สึกว่าวันนี้ปังวันนี้เลิศชีวิตช่วงนี้ดีเอาน้องมาตั้งปังปังปังเฮงเฮงเฮงปุ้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 งเออก็เลยแอบเอามาให้ทุกคนดูว่านอกจาก gadget ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆดิฉันก็มี gadget ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของดิฉันนิดนึงในขณะทำงานหันไปเห็นน้องน้ำเต้าก็จะนึกถึงหน้าผู้จัดการว่าโอเคต้องตั้งใจทำงานอย่าให้อย่าให้พี่เขาผิดหวังในตัวเราเออแอบมาเมาส์มามอยกันนะคะอยากรู้เลยว่าเพื่อนๆมี gadget ตัวไหนหรือ item ไม่ว่าจะเป็น beauty หรือการใช้ชีวิต ชิ้นไหนอีกที่แบบลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีจังอะแม่รู้งี้ใช้ตั้งนานแล้วทำไมหนูไม่รู้มาก่อนใช้แล้วชีวิตสะดวกขึ้นเมาส์มอยกันหน่อยชอบมากดิฉันเป็นแบบอีสาวชอบลองชอบแบบ gadget ทำเป็นไฮเทคอะไรอย่างงี้ก็ทิ้งคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะเผื่อพี่แต่จะไปลองตำลองซื้อลองใช้ตามแล้วก็มารีวิวกันอีกแบบนี้นะคะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอยังเอ๊ะ กดยังเราดูในไหน Facebook ป่ะ YouTube ป่ะกดไลค์วิดีโอให้พี่ตาหน่อยนะนี่เป็นกำลังใจให้กับคนทำคอนเทนต์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดดาวกันด้วยนะจ๊ะวันนี้พี่ตาไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
คำว่า gadget มันคือยังไงคือต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องมีการชาร์จหรือเปล่า เออแต่อันนี้ก็เป็นการชาร์จอยู่นะก็ boost boost energy อยู่นะชาร์จชาร์จชาร์จอยู่นะถ้างั้นก็นับน้องให้ไป gadget ไปเลย